ด้านนี้ครับ
ครับด้านนี้ครับ
อาจารย์ค่ะหนูขออนุญาตเอียงมาทางนี้หน่อย ขอโทษค่ะ
ถ้าไม่สูง ลงหน่อยลงหน่อย ลงหน่อยโดนปาก มันจะโดนปาก
จะจะจะให้ตอบคำถามคุณไหม
ใช่ค่ะ อาจารย์ค่ะเห็นมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ่อกกตไม่ได้เสนองบในการจัดการเลือกตั้งครั้งหน้าในปีหน้าที่จะครบเทอมของรัฐบาลในตัวร่างงบอะค่ะ
คณะรัฐมนตรีได้ตั้งข้อสังเกตนี้เมื่อตอนพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ ครั้งแรก รอบแรกเมื่อหลายเดือนมาแล้ว และผู้อำนวยการสำนักงบประมาณได้ชี้แจงว่าเนื่องจากงบประมาณของกกตนั้นได้มีการจัดตั้งไว้ให้ ทุกปีเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดการเลือกตั้งขึ้นเมื่อไหร่แล้วได้เคยจัดไปแล้วประมาณ สามพัน ล้านบาท เพราะฉะนั้นจึง เมื่อมันยังไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องเอามาใส่ไว้ในนี้แต่เงินมันยังอยู่ที่กกต ถ้ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นไม่ว่าเมื่อใดก็ตาม กกตก็สามารถเอาเงินนี้มาใช้ได้ซึ่ง สามพัน ล้านบาทนั้นก็น่าจะพอแต่ถ้ายังขาดอยู่อีกซึ่งก็ไม่มากก็สามารถขอใช้งบกลางได้จึงไม่ต้องระบุเป็นรายการเอาไว้ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณครับ
อืมก็คือยืนยันเรามีงบในการจัดการเลือกตั้งแน่นอน
มีฮะมีเพราะว่าไปเคยตั้งเอาไว้เมื่อ เมื่อปีหรือสองปีที่แล้ว
ค่ะ อาจารย์สามพันล้านบาทนี่เพียงพอเหรอคะอาจารย์เมื่อเปรียบเทียบกับก่อนหน้าที่มีการ
ก็ก็ก็ตอนที่ตั้งเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยมันนึกว่าพอไง ทีนี้ก็อย่างว่ามันก็ยังอยู่ในเงินนั้นก็เราก็ยังไม่ตั้งเพิ่มเข้าไปเพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อเท่าไหร่มันถึงจะพอแต่ถ้าไม่พอจริงๆก็สามารถขอใช้งบกลางได้ครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
ซึ่งก็คงไม่มาก
อาจารย์ฮะกรณีที่กกตยังไม่รับรองคุณชัชชาติเนี่ยฮะถ้ายิ่งทอดเวลาไปจะมีปัญหาอะไรไหมครับ
ก็เดี๋ยวรอสักนิดเดี๋ยวเขาจะ ประชุมกันวันนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ มันมีกรอบเวลาอะไรกำหนดตายตัวไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีเป็นเป็นอำนาจของกกตครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์คะตกลงนัดหมายได้หรือยังคะไอ้พรบกัญชานัดหมายที่จะพูดคุยอะ
อ๋อนั่นได้แล้วฮะได้แล้ว
เมื่อวันไหนวันไหนคะ
วันนี้ครับ
ที่นี่หรือว่าทำเนียบคะอาจารย์
ที่ทำเนียบครับ
กี่กี่โมงคะ
เอ่อ ผมผมยังไม่ฟิกซ์เวลาเพราะผมไม่รู้ว่าผมเสร็จจากสภาเมื่อไหร่แต่ว่า ทุกคนเขาเขาพร้อมแล้วก็มากันก่อนก็ว่ากันไปพลางก่อนได้
เขาจะมากันตั้งแต่กี่โมง
ก็หลังเที่ยงอ่ะ
ต่างก็แนวทางในการที่จะพูดคุย
ไม่ไม่ไม่มีแนวทางอ่ะเดี๋ยวให้กระทรวงสาธารณสุขเข้ามาชี้แจงแล้วก็ให้มีการสอบถาม ครับ
อาจารย์หากกรรมาธิการงบประมาณของสัดส่วนครม.นี่จัดไว้หรือยังคะอาจารย์
อ๋อจัดแล้ว
มี มีมีแต่รัฐมนตรีหรือว่ามีสสพรรคร่วมด้วยคะอาจารย์
มีสสพรรคร่วมมีบุคคลภายนอกด้วย บุคคลภายนอกเช่นปลัดกระทรวงการคลังอย่างเงี้ย รัฐมนตรีก็มีรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงการคลัง
เห็นเห็นว่ามีสสพรรคเล็กขอโควต้ากรรมาธิการ
อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบแต่มันก็อยู่ในใน เหมือนธรรมเนียมประเพณีทุกปีละ บางทีก็พรรคใหญ่นี่แหละครับแต่นี่พรรคโควต้าเต็มก็มาใช้โควต้านี้
ภาพรวมดูแล้วไม่ห่วงว่างบจะไม่ผ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ ห่วงไหมคะว่าจะไม่ผ่านนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกมาถามท่านนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยวขอบใจมากความหวังไม่ต้อง